โย ปะนะ ภิกขุ สัญจิจจะปาณัง จีวิตาโวโรเปยะ ปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุจานัง สปานกังอุดกังปริภุญเจยะ ปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุจานังยะถาธัมมังนิหตาธิกรณังปุณกัมมายะอุโกตยะ ปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุภิกขุสะจานังดุทนลังอาปติงปฏิชาเดยะ ปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุจานังอูนวีสติวัสสังปุกลังอุปสัมปาเดยะโสจะปุกโลอนุปสัมปันโนเตจะภิกขุการิยาอิดังตัสมิงปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุจานังเทยสเทนะสถิงสังวิทายะเอกฐานมกังปฏิปัจเจยะอันตมโสกามันตรัมปิปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุมาตุกาเมนะสถิงสังวิทายะเอกฐานมกังปฏิปัจเจยะอันตมโสกามันตรัมปิปาจิตติยัง โย ปะนะ ภิกขุเอวังวัดเดยะตถาหังภควตาธัมมังเดสิตังอาจานามิยะถาเยเมอันตรายิกาธัมมาวุตตาภควตาเตปฏิเสวโตนาลังอันตรายายาติ โสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวจนิโยมาอายัสมาเอวังอวจะมาภควันตังอภาคิขินะหิสาธุภควโตอภคานังนะหิภควาเอวังวเดยะอเนกปริยาเยนะอาวุโสอันตรายิกาธัมมาพุตตาภควตาอลัญจะปนเตปฏิเสวโสอันตรายายาติเอวัญจะโสภิกขุภิกขุหิวุจมาโนตเทวปกันเนยะโสภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสมนุภาสิตัมโบตัสสะปฏินิสกายะยาวตติยัญเจสมนุภาสิยมาโนตังปฏินิสเจยะอิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสเจยะปาจิตติยังโยปนะภิกขุจานังตถาวาดินาภิกขุนาอกตานุธัมเมนะตังดิทิงอปฏินิสเทนะสถิงสัมผุญเจยวาสังวเสยวาสหวาสยังกเปยปาจิตติยัง สมนุเดโสปิเกเอวังวัดเดยะตถาหังภควตาธัมมังเดสิตังอาจานามิยะถาเยเมอันตรายิกาธัมมาวุตตาภควตาเตปฏิเสวโตนาลังอันตรายายาติ โสสมนุเตโสภิกขุหิเอวมัสสวจนิโยมาอาวุโสสมนุเตสะเอวังอวจะมาภควันตังอภาคิขินะหิสาธุภควโตอภคานังนะหิภควาเอวังวเดยะอเนกปริยาเยนะอาวุโสสมนุเตสะอันตรายิกาธัมมาวุตตาภควตาอลัญจะปนเตปฏิเสวโตอันตรายายาติเอวัญจะโสสมนุเตโสภิกขุหิวุจจมาโนตเทวปกันเนยะโสสมนุเตโสภิกขุหิเอวมัสสวจนิโยอัจจตเกเตอาวุโสสมนุเตสะนเกวะโสภควาสัทธาอปเดสิตัมโบยัมปิจันเนสมนุเตสะละพันติภิกขุหิสถิงดวิรัตติรตังสหเสยังสาปิเตนัตถิจระปิเรวินัสสาติโยปนะภิกขุจานังตถานาสิตังสมนุเตสังอุปลาเปยวาอุปทาเปยวาสัมผุญเจยวาสะวาสยังกเปยปาจิติ